อกจนกระทั่งมาเจอปุ๊กลุกนะครับปุ๊กลุกเนี่ยเขาดีกับผมโดยที่เหมือนที่ปุ๊กลุกบอกว่าเวลาเราเจอคริสเตียนเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนพวกนี้เขาดีจังเราต้องการอะไรกับเราแน่ๆเลย
ค่ะ อืม
แต่ปุ๊กลุกก็ทำอย่างนั้นกับผมอยู่ 2-3 ปีจนผมเชื่อแล้วว่าเขาทำอย่างนั้นจริงๆจากใจผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผมลงไปโบสถ์ดู พอไปโบสถ์แล้วเนี่ยก็ได้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นนะครับแต่ก็ใช้เวลานานมากกว่าจะ โยนทุกอย่างทิ้งแล้วมาเดินกับพระเจ้าเลย
ค่ะ
ใช่แต่สิ่งที่ผม ได้จากพระเจ้าอาจจะไม่ใช่เงินทองเงินทองก็มาด้วยเยอะด้วยแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือสันติสุขที่พระเจ้าให้กับผม
<chuckles> ค่ะ
นะครับชีวิตที่ผมดำเนินอยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่เราไม่มีอุปสรรค
อืม
ไม่ใช่เราไม่มีทุกข์เรามีเหมือนเดิมอาจจะหนักกว่าที่เราเคยมีด้วยแต่มุมมองของเรามันเปลี่ยนไป
ค่ะ
มันเป็นแค่บางสิ่งบางอย่างที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปแค่นั้นเอง แล้ววันนี้ผมไม่เคยกลัวอะไรเลยเพราะผมเชื่อมั่นว่าพระเจ้าอยู่กับผมอยู่แล้ว
อืม
ทุกๆครั้งในทุกๆอุปสรรคในชีวิตและผมก็ผ่านมันมาได้ทุกครั้งเพราะฉะนั้นอุปสรรควันนี้ผมไม่กลัวพระเจ้าอยู่กับผมผมใช้ชีวิตแค่นี้เลยครับ
โอ้ขอบคุณคุณไมค์มาก